Dynamax ตัวแรกมาแล้วใน Pokemon Go โดยในวันนี้เมื่อเราเปิดเกมเข้ามานะครับ จะมีงานวิจัยพิเศษแจก ซึ่งจะมี สาม งานให้ทำ และในแผนที่จะมีเสาสีม่วงๆโผล่ขึ้นมานะครับ โดยเราต้องไปใต้เสาพวกนี้นะครับ เพื่อไปเก็บ Max Particle นะครับ เพื่อที่จะทำ quest ให้สำเร็จ โดยเมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เราจะสามารถเก็บ Max Particle ได้ โดยเก็บได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ Max Particle ต่อเสาต่อวันนะครับ ซึ่งถ้าเราเก็บครบ สาม เสา พร้อมกับเดิน ห้า กิโล แล้วก็เก็บ Max Particle ได้ ห้าร้อย นะครับ จะผ่าน quest นะครับ ซึ่งของรางวัลของ quest นี้จะเป็นให้จับ Wooloo ร่าง Dynamax นะครับ ซึ่งสามารถเป็น shiny ได้ด้วยครับ ซึ่งเมื่อเราจับเข้ามาจะเห็นได้ว่า Wooloo Dynamax มีอยู่ สาม ท่านะครับ ซึ่งท่าพวกนี้เป็นท่าที่เอาไว้ใช้ตอนตีบอส Dynamax นะครับ ซึ่งบอส Dynamax จำเป็นต้องใช้โปเกมอนที่สามารถ Dynamax ได้เข้าไปตีเท่านั้นนะครับสำหรับท่าแรกเป็นท่าโจมตีครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสามารถอัพเลเวลท่าได้นะครับ ท่าที่ สอง เป็นท่าสร้างเกราะป้องกันนะครับ เอาไว้ลด damage ที่ได้รับครับ ท่าที่ สาม เป็นท่า heal หมู่ครับ ซึ่งระหว่างที่รอบอส Dynamax เข้ามาก็แนะนำว่าให้รีบปั้นตัวตีไว้ครับ ด้วยการเพิ่มเลเวลของท่า เพื่อเอาไปใช้ตี raid ในกิจกรรม Go Big วันที่ สิบ กันยาครับ